สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนลี้ภัย แปด ปีได้กลับบ้านเกิดโด่ง อรรถชัยกลับประเทศไทยขายสบู่หาเงินยังชีพอรรถชัยอนันตเมฆชื่อเล่นโด่งเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ที่จังหวัดนราธิวาสเป็นนักแสดงพิธีกรนักการเมืองและนักเคลื่อนไหวทางการเมืองชาวไทยอดีตข้าราชการการเมืองตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีอรรถชัยจบการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์ดอมินิกรุ่นที่ สิบห้า และภาควิชาภูมิสถาปัตยกรรมคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนายแบบโดมอนแมนมาก่อนจากนั้นจึงมีผลงานการแสดงครั้งแรกจากภาพยนตร์เรื่องเธอร้องไห้เมื่อคืนนี้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ จากการกำกับของเพิ่มพลเชยอรุณต่อด้วยผลงานทางภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ซึ่งบทบาทช่วงแรกมักได้รับเป็นพระเอกกับพระรองต่อมาจึงพลิกบทบาทส่วนใหญ่เป็นตัวร้ายในระหว่างที่มีชื่อเสียงช่วงแรกเคยมีข่าวคราวว่าคบหาอยู่กับริสาหงหิรันดารานักแสดงนางแบบสาวและรองมิสไทยแลนด์เวิลด์อันดับที่หนึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ผลงานในระยะหลังเป็นครูสอนการแสดงที่สถาบันการแสดงของกันตนา รวมทั้งเป็นพิธีกรในรายการเรียลิตี้โชว์ทางช่อง เจ็ด ชุดเกมชีวิตในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และรับบทเป็นอาจารย์ในละครชุดน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ทางช่อง สาม และบทพระมหินทราธิราชในละครอิงประวัติศาสตร์เรื่องกษัตริยาทางช่อง ห้า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมอรรถชัยได้ขึ้นเวทีปราศัยด้วยโดยได้กล่าวไปถึงศรัณยูวงศ์กระจ่างซึ่งเป็นนักแสดงรุ่นพี่ปัจจุบันอรรถชัยได้เดินทางกลับประเทศไทยโดยไม่มีข้อหาใดๆคุณโด่ง อรรถชัยเป็นดาราที่ลี้ภัยอยู่ต่างประเทศตอนปี ห้าเจ็ด ล่าสุดได้กลับประเทศไทยและมีธุรกิจส่วนตัวขายสบู่สมุนไพรสบู่และแชมพูมิสเตอร์ดีโดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โด่งถูกฟ้องศาลทำให้เขาตัดสินใจลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศแต่ยังคงสื่อสารกับคนไทยผ่านช่อง YouTube รู้ทัน Channel ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ